หลังราษฎร นี่คือเจตจำนงที่ต้องการจะเปลี่ยนระบอบการเมืองจากระบอบเจ้าชีวิตมาสู่ระบอบกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญสร้างสถาบันการเมืองที่ยึดโยงกับอำนาจสูงสุดของราษฎรหาใช่อำนาจที่ทำนาบนหลังราษฎรนี่คือเจตจำนงที่ต้องการจะเปลี่ยนระบอบการเมืองจากระบอบเจ้าชีวิตมาสู่ระบอบกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญสร้างสถาบันการเมืองที่ยึดโยงกับอำนาจสูงสุดของราษฎรหาใช่อำนาจที่ทำนาบนหลัก
ผมเอามาเพื่อให้ดูนะฮะ
การเมืองจากระบอบเจ้าชีวิตมาสู่ระบอบกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญสร้างสถาบันการเมืองที่ยึดโยงกับอำนาจสูงสุดของราษฎรหาใช่อำนาจที่ทำนาบนหลังราษฎรนี่คือเจตจำนงที่ต้องการจะเปลี่ยนระบอบการเมืองจากระบอบเจ้าชีวิตมาสู่ระบอบกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญสร้างสถาบันการเมืองที่ยึดโยงกับอำนาจสูงสุดของราษฎรหาใช่อำนาจที่ทำนาบนหลังราษฎรนี่คือเจตจำนงที่ต้องการจะเปลี่ยนระบอบการเมืองจากระบอบเจ้าชีวิตมาสู่ระบอบกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญสร้างสถาบันการเมืองที่ยึดโยงกับอำนาจสูงสุดของราษฎรหาใช่อำนาจที่ทำนาบนหลัก บอบกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญสร้างสถาบันการเมืองที่ยึดโยงกับอำนาจสูงสุดของราษฎรหาใช่บอบกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญสร้างสถาบันการเมืองที่ยึดโยงกับอำนาจสูงสุดของราษฎรหาใช่อำนาจที่ทำนาบนหลังราษฎรนี่คือเจตจำนงที่ต้องการจะเปลี่ยนระบอบการเมืองจากระบอบเจ้าชีวิตมาสู่ระบอบกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญสร้างสถาบันการเมืองที่ยึดโยงกับอำนาจสูงสุดของราษฎรหาใช่อำนาจที่ทำนา